สวัสดีชาวกุมภ์ค่ะ ดวงความรักประจำวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน คุณได้ The Empress ส่วนเขาได้เก้าเหรียญกลับหัวนะคะ วันนี้ไพ่ดีมากนะคะ The Empress ก็หมายถึงความสมบูรณ์แบบนะคะ โชคดีรอบด้านเลยนะคะ สุขภาพก็ดี การงานการเงินก็ดี ความรักความสัมพันธ์ก็ดีเช่นเดียวกันนะคะ แฟนคุณได้เก้าเหรียญกลับหัว วันนี้ไพ่เขาไม่ค่อยดี อาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการเงินนะคะ อาจจะต้องแบบระวังเรื่องค่าใช้จ่ายนะคะ อะไรไม่จำเป็นไม่ต้องซื้อ แล้วก็ระวังคนมาหยิบยืมเงินด้วย เรื่องความสัมพันธ์มีบางอย่างที่ยังไม่สบายใจ แนะนำให้พูดคุยกันนะ มีไพ่ Express Your Love แล้วก็ Look for a Sign นะคะ ก็คือควรจะแสดงออกให้คนรักได้รับรู้ถึงความรักความห่วงใยที่เรามีให้เขานะคะ ความสัมพันธ์จะได้ดีขึ้น แล้วก็ตัดสินใจอะไรไปตามลางสังหรณ์ได้เลยค่ะ จักรวาลส่งสารผ่านมาทางลางสังหรณ์ของคุณนั่นแหละ คนโสดสนิทนะคะ วันนี้คุณเสน่ห์แรงมากๆ แต่ว่าคนที่จะเข้ามาเนี่ยเขาได้เก้าเหรียญกลับหัวพลังงานเขายังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ถ้ามีคนเข้ามาช่วงนี้ต้องดูใจนานๆนะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อนตัดสินใจนะ